แปดเก้าสาม ครับ บริษัทชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปจำกัดออกแบบป้ายโฆษณาตู้ไฟโดยเสียบปาล์มบางแสนแล้วก็ที่ขอนแก่นครับเรียนเชิญที่ เจ เจ by Memory เจ เจ มวยไทยครับปอซาวน่าสถานที่กว้างขวางเลยทีเดียวครับมีคุณจิ้นเจเจนะครับดูแลและบริหารงานอยู่ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเริ่มยกที่สามแล้วครับเพชรมนตรีเริ่มจะขยับเข้าหาแล้วในช่วงพักยกนี่ทีมงานบอกให้เดินขยับนะครับออกแข้งขวาไปก่อนแล้วก็มีหมัดสลับด้วยมาดูกันว่าแม็กนัมจะแก้อย่างไรนะครับแม็กนัมก็จะชิงเดินนะครับตอนนี้ไม่ยอมถอยเหมือนกันโอ้โหมีแข้งขวาลำตัวสวยๆมีหมัดสลับด้วยนะครับเกมการชกนี่ยังถือว่าคู่ขี้สูสีนะครับอาวุธที่ออกนี่โอ้เจ็บด้วยกันทั้งคู่ครับ
อ่ะยกนี้ของของจริงมาแล้วนะครับ แม็กนัมกางเกงสีแดงครับเพชรมนตรีกางเกงสีน้ำเงินครับว่ายกนี้นี่เปลี่ยนเกมแล้วนะครับเพชรมนตรีครับไม่ถอยครับชวนทะเลาะชวนทะเลาะมีหมัดด้วยครับแบบนี้ของดีมาครับที่รังสิตนี่ฝนตกหนักแต่อุณหภูมิที่สนามมวยรังสิตตอนนี้เริ่มจะร้อนระอุแล้วครับอ้าววงในขึ้นคอได้ไหมครับมาเริ่มจับเริ่มจับได้เหมือนกันนะครับเพชรมนตรีครับ
โอ้โหนี่ครับมาดูครับโอ้ยศอกมาไม่ได้วงในอย่างเดียวโอ้โหแต่จับสวยครับมาฝ่ายน้ำเงินมาจับแล้วหิ้วอือหืออ่ะแต่ว่านี่ครับมาโอ้โหแต่ว่ามายังขืนสู้ไว้อยู่โอ้โหนี่ครับอ่ะเดี๋ยวต้องดูครับมานอกของใครในของใครครับคู่นี้
ดูแล้วนะครับจังหวะการล็อกรัดนี่โอ้โหแข็งแรงเหลือเกินเพชรมนตรีพยายามจะเบียด ปล้ำฟัดอย่างเดียวแม็กนัมก็คอยไล่แขนนะครับสู้ไม่ยอมเหมือนกันเอาละครับตอนนี้แข้งซ้ายนำไปก่อนแม็กนัมก็โต้คืนด้วยแข้งขวาเหมือนกันนอกกับในแล้วครับนอกนี่ แม็กนัมในนี่เพชรมนตรีนะครับดูว่าจังหวะการจับจับได้ดีนะครับแต่ก็ยังตีได้ไม่ถนัดครับ
อ่ะคีมล็อกอีกคนหนึ่งเลยนะครับเพชรมนตรีครับแม่เหลี่ยมการจับนี่คล้ายๆมวยของจ่าอุ้มไอ้ปากแดงเลยครับเอามาเกมเปิดแล้วครับเหลืออีกห้าสิบวิครับยกนี้ยกสามแม่เชื่อว่าอีกคู่หนึ่งแม่คู่นี้เป็นหนังชีวิตครับเป็นอีกคู่หนึ่งที่สนุกเร้าใจครับไม่มีใครยอมใครอ่าหาช่องครับแข้งขวาไปวงใน อ่าขึ้นคอได้ไหมครับแม่พยายามจะตั้งแขนสู้ครับแม็กนัมไม่ยอมไม่ขึ้นคอไม่ยอมไม่ขึ้นคอครับอ้าวมัดได้แล้วตีโอ้โหจับน่ากลัวเลยครับ
โอ้โอ้โห
เรียกว่าจังหวะจับได้เนี่ยโอ้โหเด้งตีสวยนะครับแล้วเด้งตีแรงด้วยเพชรมนตรีมาดูแม็กนัมก็พยายามจะไล่แขนเอาไว้นะครับไม่ยอมนะครับแล้วก็มีแทงโต้เหมือนกันเกมการชกตอนนี้ยังถือว่าโอ้โหเบียดเร้าใจจริงๆครับ
นี่ครับมวยมันวันศุกร์มาเจอกันทุกวันศุกร์ครับหลังเคารพธงชาติที่สนามมวยเวทีมวยนานาชาติรังสิต นี่ครับประเภทว่าที่มวยเอกครับ หมดยกหมดยกหมดยกพักคุเลยนะครับพี่สาสกุลยิมขอบคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับภายใต้ครับรองคุณภาพจาก PETCHYINDEE อะคาเดมี่นี่ครับสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันนี่ครับทั้งนวมทั้งกางเกงครับแหมคอลเลกชันใหม่ๆสวยๆครับอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายขอบคุณมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับคลองสวนภูรีสอร์ทและร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผาพร้อมด้วย Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกสี่เริ่มมาได้นี่เพชรมนตรีนี่เดินเบียดเดินชนเลยนะครับพยายามจะปล้ำในตีเข่าให้ได้แม็กนัมไม่ปะทะอาศัยจังหวะแล้วครับตอนนี้ออกแข้งต่อยหมัดแล้วก็มีศอกสลับมาดูวงในนี่พยายามจะไล่แขนเอาไว้โอ้โหบิดลงไปตกไปนอกเวทีนะครับเอาละครับมาดูกันนะครับว่า เกมการชกจะเป็นอย่างไรตอนนี้ต้องเดินให้เร็วขึ้นแล้วครับ
โอ้โหคู่นี้นี่ชกกันสนุกเร้าใจครับออกอาวุธกันเจ็บเลยนะครับอ่าแข้งขวาเกี่ยวอ้าวหักหักไม่ล้มโอ้โหจังหวะนี้เหลี่ยมนี้แม่เพชรเพชรมนตรีจับได้น่ากลัวเลยครับยัดเข่ายัดเข่ายัดเข่าแม่ต้องต้องบิดทิ้งไปก่อนครับ
โอ้โหมาเดือดแล้วครับโมโห มานี่ครับมาบัเทผมทิ้งลงจากเวทีเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้โอ้โหชักจะโมโหแล้วครับเพชรมนตรีโอ้โหแต่ว่าแม็กนัมแม็กนัมมาโต้โต้มาวงในโอ้โหดูแล้วจับดีเหลือเกินฝ่ายน้ำเงิน
โอ้โหจังหวะจับได้นี่ตีได้นี่เนื้อเนื้อเน้นๆทั้งนั้นนะครับมาดูนะครับว่าเพชรมนตรีจะเบียดอยู่หรือเปล่าทำได้ดีนะครับวงในแต่วงนอกนี่โอ้โหดูว่าแม็กนัมนั้นออกได้ดีนะครับนี่แหละครับจังหวะพอจับจับมานี่ครับโดนเททิ้งไปอีก
มีเหลี่ยมมาช่วยนะครับแม็กนัมส่วนเพชรมนตรีดูครับโอ้โหตุ๊กแกเรียกพี่เลยครับเข่าคีมล็อกอ้าวคออยู่ไหนคออยู่ไหนครับพยายามจะไล่แขนสู้นะครับทางด้านแม็กนัมต้องต้องต้านพลังแขนให้อยู่ครับไม่งั้นลำบากเลยครับอ้าวกรรมการแยกอีกครั้งหนึ่ง
โอ้โหนี่ครับมานอกของแดงครับในของน้ำเงินโอ้โหนี่ครับมาชอบแบบไหนครับท่านผู้ชมแต่ว่านี่ครับลูกหลักลูกเหลี่ยมโอ้ยังเอาตัวรอดมาได้ครับแม็กนัมโอ้โหถือว่ามีดีกันคนละอย่างครับมาดื้อตื้อทะเลาะนี่กับฝ่ายน้ำเงินครับมาแต่ว่าจัดจ้านสวยงามอยู่ที่แดงครับพี่อาลี
โอ้โหแต่ว่าจังหวะการจับนะครับพอจับในได้นี่เพชรมนตรีนี่จับดีตีดีนะครับมาเสียหลักตรงที่โดนบิดเหลี่ยมล้มครับเอาละครับตอนนี้เริ่มจะบิดไม่ล้มเอาล้มไม่ล้มไม่ล้มเบียดเข้าไปโอ้โหแข้งขวาตามน้ำไปอีกดอกครับ
ว่า
นี่แหละครับทั้งหมัดทั้งศอกครับ
มีดีคนละอย่างครับแดงได้เหลี่ยมครับน้ำเงินได้คีบได้มัดได้ล็อกครับช่วงไปปลายยกสี่ยังเดินอยู่นะครับเพชรมนตรียัดเข่าเข้าไปอ้าวล็อกล็อกพยายามจะขึ้นคอตีได้ไหมตีได้ไหมแม่มันมันใกล้เชือกกรรมการดันแล้วก็แยกมาก่อนครับยังเหลือเวลาครับช่วงไปปลายครับ
โอ้โหเบียดกันอย่างนี้สนุกแน่นะครับมาดูนะครับสู้กันถึงยกสุดท้ายก็ไม่ยอมนะครับโดนไปเยอะแต่ยังเบียดตลอดเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกสุดท้ายครับเบียดเข้าไป ดูปล้ำในโอ้โหแม็กนัมอาศัยจังหวะไล่แขนแล้วก็มาโดนนี่ดูจังหวะการจับเนี่ยพอจับได้นี่เด้งตีดีเสียงเชียร์นี่โอ้โหพอตีได้ในเวทีบรรยากาศนี่เสียงเชียร์ก็หึ่มจริงๆเอาแม็กนัมตีไม่ถนัดที่กรรมการต้องแยกก่อนนะครับ มาดูกันนะครับยังคงเดินเข้าหาเหมือนเดิมโอ้โหเอาพยายามจะเบียดแต่ตอนนี้ดูว่าแม็กนัมนี่ไล่แขนเอาไว้นะครับไม่ยอมเสียเปรียบแล้วครับตอนนี้
อ่ะเวลายังเหลืออีกเยอะนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับมวยมันวันศุกร์คู่เปิดหัวคู่แรกนี่ไม่เคยสร้างความผิดหวังครับอ่ะแม็กนัมกางเกงสีแดงนี่ลูกศิษย์ของผู้กองรันส่วนเพชรมนตรีนี่ลูกศิษย์ของเสี่ยเมเพชรสุภานันท์ครับโอ้โหคู่นี้นี่แลกกันสนุกเร้าใจ ต้องบอกว่าสี่ยกผ่านนี่คุณภาพเลยครับอ่ะยกห้ามีศอกด้วยอ้าวยัดเข่าเข้าไปครับมายังชนอยู่ยังบี้ยังเบียดอยู่อย่ายุบอย่าหมดให้เห็นนะครับ
อ้าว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 มาเพชรมนตรีมาเด็กคนนี้โอ้โห นี่ครับมาแฟนๆตอนนี้รอเชียร์กระหึ่มเลยครับมาแม็กนัมแม็กนัมอย่ายืนตัวแข็งนะแม็กนัม
โอ้โหชุดนี้นี่มาดีเลยนะครับเพชรมนตรีขยมตีเป็นการใหญ่นะครับมาดูว่าแม็กนัมเวลายังเหลืออีกหนึ่งนาทีครึ่งอย่ายุบอย่าย่นนะครับอย่าตัวแข็งอย่างที่บอกนะครับอาศัยเก่านะครับเตะแล้วก็คาเอาไว้เอามาดูกันนะครับว่าจะไล่ทันหรือไม่ทันครับ
โอ้โหบีบหัวใจครับบีบหัวใจพี่น้องแฟนหมัดมวยทั่วประเทศอ้าวแม่ชิงชิงล็อกก่อนชิงล็อกก่อนบิดไปบิดมากรรมการแยกครับโอ้โหคู่นี้นี่เร้าใจครับเหลืออีกหนึ่งนาทีกับอีกสิบห้าวินาทีครับ
ดูแล้วนะครับว่าภาคสองนี่ยังได้เลยนะครับคู่นี้นี่โอ้โหมาชกกันสนุกเหลือเกินวันนี้มาดูว่าแม็กนัมอาศัยลูกเก่านะครับลงล่างแล้วก็หมุนเอาไว้ทำให้เพชรมนตรีนั้นตีไม่ถนัดแต่ก็ยังชนตลอด
โอ้โหนี่ครับ อ่าเสียงเชียร์ในสนามมวยรังสิตนี่ยังเข้มข้นยังเข้มข้นอยู่ครับเอ้าโอ้โหเวลาอีกเกือบเกือบหนึ่งนาทีคุณออสอีกเกือบเกือบหนึ่งนาทีอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับตอนนี้
กระสุนอย่าหมดนะครับแม็กนัมถ้ากระสุนหมดนี่ลำบากเลยครับอ่ะยังแลกกันอยู่เพชรมนตรีเสียบคาไว้เอาสวนด้วยศอกเด้าโหแทงเข้าไปครับเอาคอคออยู่ไหนคออยู่ไหนเอาตีได้ไหมกรรมการออกแรงแยกอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้โหดูว่าเริ่มได้ใจแล้วนะครับเพชรมนตรีชุดนี้นี่ทำได้ดีเอาตัวเองออกมาเต้นพี่เลี้ยงนี่บอกให้เดินต่อนะครับให้เบียดต่ออีกชุดหนึ่งเอาละครับเดี๋ยวก็รู้นะครับว่าจะตัดสินใจผิดหรือเปล่าทีมงานนี่บอกให้เดินต่อนะครับเอาละครับมาดูนะครับไม่ยอมเดินครับเพชรมนตรีแม็กนัมเองก็ดูว่าโอ้โหโดนเข้าไปเยอะๆนี่ก็ทำท่าจะอ่อนระทวยไปเหมือนกันครับ
โอ้โหนี่ครับมาอย่างที่เรียนไว้ครับเปิดหัวคู่แรกมาสนุกดูเดือดตื่นเต้นเร้าใจครับอ้าวนี่ครับแม่เดี๋ยวรอการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
โอ้โหสุดๆเลยครับ สุดๆเลยครับแม็กนัมกับเพชรมนตรีครับ อย่างที่ได้เตือนไปหลายต่อหลายครั้งครับคู่แรกมวยมันวันศุกร์ครับ โอ้โหสนุกเร้าใจอ้าวลุ้นไปพร้อมๆกันครับ ลุ้นไปพร้อมๆกัน โอ้ นี่แหละครับ ฟ้าผ่าเลยครับเพชรมนตรีเพชรสุภานันท์ครับโอ้โหหลั่งน้ำตาเลยครับหลั่งน้ำตาแบบนี้เศรษฐีใหม่เกิดขึ้นครับ โอ้โหเพชรมนตรีชนะครับเปิดหัวครับมวย